เวลาสไลด์อะค่ะ สอดเนื้อมะพร้าวเข้าไปพอเนื้อเขาใกล้จะหมด เราก็ เอาอันใหม่อะค่ะ กด กดเนื้อมะพร้าวอันเดิมลงไป เราก็ทำต่อๆกันไปค่ะ แล้วก็ต่อต่อไปเราอันใหม่มากดอันเดิม เขาก็จะลงไปกินเนื้อ ชะลอได้ เราอย่าเอามือเรากดลงไปสุดนะคะ ระวังใบมีด ก็คือเอามะพร้าวอันใหม่กดเนื้อมะพร้าวที่เหลือของอันเดิมอะค่ะ ลงไปนะคะ นี่เอาเปิดดูข้างใน เนี่ยค่ะ เนื้อที่ได้ประมาณนี้ค่ะ